ค่ะทุกคนเราจะเล่นแมป อย่ากดปุ่มนะคะ วิ่งมีเลเซอร์มาอ่ะ น่ากลัวมากทุกคน อุ๊ย น่าน่ากลัว จะทำยังไงดีทุกคน โคตรยากเลย อุ้ยเพื่อนอย่า ว้าย เฮ้ยรอดพอดีเลยเราเก็บไว้อันหนึ่งมั่ง กระโดด เฮ้ยสวัสดีเพื่อน อุ้ย ไม่กอดไม่ ไม่เอ้ยเราโดนแล้วหนึ่ง โคตรยาก ว้าย อุ้ยเราชนะแล้วทุกคน โอ้โห แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อะไรเนี่ย จะได้เหรอ ไม่ไม่ไม่ไอตัวอะไรเนี่ย เอ้ยรอนานฉันรอเธออยู่เอ้ยมันตามเรา เฮ้ยเราเราโกงนะเราโกงเราโกง เราอยากโกง <laughs> มันไม่เห็นเราอ่ะทุกคนมันตามไอ้เนี่ยว้ายอุ้ยมันเห็นนะทุกคน ไม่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 ฉันต้องชนะเท่านั้นทุกคนฉันต้องชนะไม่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 เออ ทุกคนอันนี้น่ากลัวมาก อุ้ยมีคนตายแล้วหนึ่ง เอ้ยเหลือสามคนเรากับคนอื่นสองคนเฮ้ยหนึ่งคนแล้วอุ้ยสองคนอู้สมน้ำหน้าไอ้ก้อนหิน เย่เราชนะเราชนะตลอดปีเลยเอา <laughs> อุ้ย เข้าไปใน ถ้ำลึกลับอะไรเนี่ย งงไหม งงไหมทุกคน อะไรเนี่ยอ้า น่ากลัว น่ากลัวมากทุกคน วิอุปสรรคมา ไปสิ ไปไปดีกว่าไปดีกว่า ทำไมเรากินน้ำเว้ยจะมาแล้วมันมาแล้ว น่ากลัวมากทุกคน เราต้องชนะเท่านั้น วิอันนี้มันชนะ ชนะอันดับที่หนึ่งอะทุกคน มันโกงอะ เราต้องชนะทุก ทุก ทุก เอ้ยไม่ช่างมัน ทุกตอนเลยทุกคน เรางงมากป่ะ นี่เราได้เงิน สองพันสี่ร้อยแปดสิบโอ้โหตังค์โคตรเยอะว่ะ เราชนะ <laughs> สวัสดี ทำไมเหมือนสีผิวเราจังเลยอะ เมื่อไหร่จะมาฉันรอนานแล้วทุกคนเรางงไหม เสียงพิซซ่าอะไรวะเรางง เอ้ยเราต้องเราต้องชนะทุกคน เฮ้ยอย่าดิ อย่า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 เราต้องชนะทีมสีฟ้าให้ต้องชนะ ไปไปไป ไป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  ไปไปไปดิ มันไม่ออกหรอ อุ้ยอย่าดิไอไอเด็กเล็กไอเด็กเล็ก อย่าไม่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  ขอให้หมดเวลาเถอะ ทุกคนเหรอขอให้หมดเวลา โอ้ ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็ช่างมัน อ้าวเราตาย ตกไปได้ไงอะ โอ้โห ยากอะ เออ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  สมน้ำหน้าเอาทำไมทำไมคนนี้ไม่ตายอ่ะทุกคนเรางงไหม อืม โกงอ่ะ โกงอ่ะ เราต้องชนะเท่านั้น ใช่ไหมทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายเราไม่เล่นหรอกช่างมัน ช่างมัน ไม่เล่นหรอก ฉันเป็นตัวแม่ตัวมันตัวมันดา ฉันต้องหล่อไอ้อีเป็ด เป็ดมาจากไหนอะเป็ด เป็ดไอเป็ดไอเป็ดไอเป็ด ฮ่าฮ่าสมหน้าเราตีมั่ง อะไรเนี่ยไอเป็ดน้อย ไอเป็ดน้อยเอ๊ะ เราแจ้งกำดักกำดักกำกำดักนะคะทุกคน เฮ้ยเราต้องรับ รับสมบัติว่ะ เฮ้ยเราได้ห้าสิบปัง โอ้โหเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยทำไมเป็นอุ้ยทุกคนเฮ้ยเห็นไหมเออ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน มันลอยได้ งงมากปะ มันขโมย นี่ไงฉันเหมือนเดิมอ่ะปกติอ่ะ ยังไงวะ ฉันทำไมทำไมรอดจังวะ ใบสีเหลืองทุกคนใบสีเหลืองเอ้ย มันกับดัก เฮ้ยทุกคนเห็นไหมอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย <laughs> ตายเฉย ลอยแล้วตาย อุ้ย สีแดง สีแดง สีฟ้า สีฟ้าอู้ อู้ สีแดง ห้าคนได้ไงอ่ะ เรางงปะ กด ระวังหนามคืออะไรอ่ะ ไม่มี เอ้ย เอ้ย มันมีว่ะทุกคน เราต้องระวัง ว้าย เกือบแล้วทุกคน เกือบแล้วอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ น่าจะเกิด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกลายเป็นแบบนี้ ไอคนนั้นน่ะ ว้าย เกือบโดนเกือบโดน เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไอเป็ดนี่มันรังแกเพื่อนทุกคน ไอเป็ดน่ะ เป็ดกับกาบอ่ะ เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นปะไอสีแดงอ่ะ เห็นปะเอ้า เฮ้ย เว้ย อ้าว เรารอดทุกคน เราเก็บตังค์ อะไรอ่ะเฮ้ย ระวัง ระวังนี่ สมน้ำหน้า เตรียมพร้อมเราไม่เล่นหรอก เว้ย เรา เราเปิดไม่เป็น เฮ้ย งงไหม เอ้ย มีคนตาย จังหวะนั้น ปิวมัน ว้าย เราต้องชนะเท่านั้น สมน้ำหน้าไอเป็ดกับกาบอ่ะ เฮ้ยเกือบตายอ่ะทุกคน เฮ้ยอากาศแย่เลยเหรอหัวฟ้าผ่าเลยอ่ะ ว้ายเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วแล้วเกือบตาย เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวฟ้าผ่าไหมเนี่ย อากาศมันแย่ อากาศมันแย่จริง ทุกคนเห็นไหม ว้าย ตายซะเถอะขอตาย มันไม่ยอมตาย ฉันจะตายเองอ้า อ่ะตุย แต่เยอะไหมเนี่ย ตายซะเถอะเออ เราอยากตายทุกคน เพราะมันไอ้นี่มัน แปดเหลือน้อยอ่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เกือบขโมยเลยทุกคน อยากได้อ่ะทุกคน ไอ้แปดนี่ขโมยแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมเรา ผมเราผมเราผมเราเอา ไอ้แปดนี่โอ้ย เฮ้ย หัวสมุดเรา ตายซะเถอะไอ้เป็ดนี่ เฮ้ย ตายซะเถอะไอ้เป็ดนี่ ขอตายแป๊บ ตาย ผมผมเรากลับมาแล้วอ่ะทุกคน เย็นสบายสบาย ก็สบายสบาย ก็สบายจัง ทำไมเรา <laughs> เรางง สบาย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 มากทำไมเธอไม่นั่งที่ว่างวะ เรานั่งอยู่คนเดียวเอง เฮ้ยดูเฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน ทำไมเอ้า เหลือที่ว่างอันนึงแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนเห็นไหมผมไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ไปไหนดี ฮ่าไม่เป็นอะไรเลย นี่มันมีไอ้เจ้านั่นน่ะหายไปไหนวะเราต้องเราไปซื้ออะ จากซื้ออะอย่ารังแกเพื่อน เฮ้ยมันสามพันมันซื้อได้ไงวะทุกคนเรางง แป๊บนึงนะ ฮัทเจ้า เมื่อกี้เราตาม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตายกัน ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ เกือบแล้วเกือบเกือบเกือบ อู้ ยุบยับ ฮับ ฮับ อ้า ตาย โอ้ ขโมยเงิน เฮ้ยเราต้องอะไรอ่ะวงแหวนเหรออ๋อ เคยเล่นอ้าว ต้องให้เยอะๆทุกคน เคยเล่นไหม เราได้สองเองอ่ะ อ๋อทำไมทำไมเราเก็บ ไม่ ไม่ เราได้หกอ่ะทุกคน เยอะไหมอ่ะทุกคนงงไหม เฮ้ย เฮ้ยทำไมเก็บได้สิบหกวะไม่โคตรโกงอ่ะ โกงมาก กดกัน ระวังตกลาวาตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจริงด้วยทุกคน เราออกกำลังกายทุกคน เราออกกำลังกาย วิโกงอ่ะไอคนนี้อ่ะ วิ ตาย วิเราลืมกดอันนี้อ่ะโห ตายเลยถูก ซื้อกี่บาทวะเราอยากซื้ออ่ะโอ้โหหนึ่งหนึ่งหมื่นเลยเหรอ เราต้องรออีกกี่ปีก็ไม่รู้ทุกคน กดเฮ้ยเฮ้ย กดเลย เฮ้ย เราต้องไปตรงไหนอ่ะ มัน อ้าตาย ทุกคนเราตายทุกคนเห็นปะ โอ้ยอยากออกว่ะทุกคน ไอเป็ดนี่ มาทำกับข้า เฮ้ย <laughs> สมน้ำหน้า เราฟรีเลยเราได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีอันนี้ สมน้ำหน้า กดได้ไหมอะเราทำไม่เป็นน่ะ ขึ้นมาได้ไหมทุกคนว้าย ว้าย เราเกลียดไอ้คนนี้เห็นบ้าไอ้ผู้หญิงสีสีสีเนื้อ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้โคตรโกงว่ะทุกคน จริงไหม จริงไหมทุกคน เฮ้ย ไหนวะ หาปุ่มอยู่ทุกคน ไหนอะ อ้าวเฮ้ย สึนามิทุกคน ไม่กอด เราต้องรีบเราต้องรีบ ไม่ไม่นะ เวลาน้อยแล้ว มึง เราต้องเอาของขวัญนะคะทุกคน นี่ไหนอะของขวัญน่ะอุ้ยอยู่นี่ฉันเจอแล้วของเราของเราของเรา อุ้ยมันแย่งฉันทุกคน เฮ้ยมันมาแล้ว เราได้ศูนย์นะทุกคน เย้เราได้หนึ่งแล้ว Yes อุ้ย เขาได้หกว่ะทุกคน อ้าว พ่อ อิจฉามันเลย ตัวอะไรวะ อยู่อวกาศเนาะเฮ้ยทุกคน หนังอะไรวะ เราต้องไปกลับที่เดิม เราต้องกินน้ำอ้าว ตายแล้ว เฮ้ยทำไมเราเติมไม่ได้อ่ะ ทุกคนเห็นไหมเราเดินไม่ได้อ่ะ ทำไมเราเหมือนที่เดิมวะทุกคน เดินไม่ได้ เราต้องไป เออแค่แค่นี้อะ ไปมา เอ้า เรางงอ้า ไปตาย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye แป๊บนึง